เป็นปัจจัยเท่าใดก็ให้หามากูลืม
สินมันแตกละวันสิน
10 บาทบ่ได้ขาดดีดีโตเจ้าได้ปนมา นะ ขันเจ้าท่านไปแล้วตายไปอย่าได้เกิด
ว้าย ท่านเจ้าท่านไปแล้วตายไปให้ได้เกิด
บ่แม่ว่าพัดจบ
โอ้
ขันเจ้าท่านไปแล้วตายไปอย่าได้เกิดให้เสด็จขึ้นฟ้าเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์วางหักว่าโอ มีอีกจะ20 ล้านบ่ค่ะ
กูมาอายซะเนาะบัดนี้กูมาอายซะเนาะ
มึงเอาลงไปมึงเอาลงไป อยากว่ามึงกูหักกูลืมแล้ว
เสด็จขึ้นฟ้า
ฟ้าเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์นะให้เจ้าอยู่สวงสันสวรรค์แดงเทิงวิมานเด้อแม่เด้อมีจักเศร้าบ่นอ ใช่บ่พ่อ อาบันที่ให้พ่อท่านเจ้าภาพได้มาฟังผลงานมารับก่อนค่ะ เอาแค้นสุยศไทยมารับก่อน เอาแค้นไหม
อันหน้าเป่าเองก็ได้ค่ะ
อุ้ยบักห้านี่แม่ยังพะนะกูสิรับก่อนมึงสิเล่นนักใส่ให้กู
จะเล่นจัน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 
เดี๋ยวบอกว่าต้องไปเอาแค้นอีนี่เป็นแค้นเด็กกูอะไรกูสิรับเป็นเสียงอีนี่ แต่น้อง
หนูสิเป็นแค้น
เอาแค้นขึ้นแค้น บอแมนสุดคะแนนอีหาเจนแล้วที่กูขี้ดีอีหามึง
จะเล่นจันจะเล่น
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องหลักการฟังหมอลำก่อนนี่หมอลำนี่เขาจะใส่ฝ่ามือนี่อังหูเจ้าของนี่ค่ะเพื่อจะฟังเสียงเจ้าของนี่เขาก็
โอ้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 
ฟังผลนี่มันเป็นอย่างท่านนี่เป็นบ้าหมูตี มึงไปสวรรค์ไฟหนาว้ายมือแรกกูที่ซื้ออันยาพับผ้าไปติดมงมึงนอนมึงนอนอีหา
โลโล โล
เอาคุณพี่
มันเป็นอหย่างกูก็บ่เคยเห็นมัน
พี่ว้ายไม่ยังดอก
โลโล
เอาคุณพี่หมอแค้น
โล โลโล โล โลโล
ก็ฉันมุดถูไปนอนถ่าแล้วมึงโหลจะข้าวไปเด้อ
โล โลโล
เอาเจ้าเลยค่ะเจ้าเลยค่ะคุณพี่หมอแค้นค่ะพี่น้องเพื่อนหาฟังค่ะ
มันก็ที่มาปั่นกันละเนาะ
กูเสียมาให้ดอกยักษ์บาทกูเสียไปให้ดอกห้า
นี่นางฟังหมอลำนางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยที่พี่ปอบ
นางเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาตีนสินแน่
ขาลง แกงหางขึ้นมานี่ฮะ
เอาฟังหมอลำก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่เสียงแค่กระทะอ่อนโอ๊ะไม่ปัดเขียวกู
นี่คือศิลป์หมอลำก่อนค่ะไอ้หยังเอ๊ะกูที่ลำอยู่กูย้อนไปเสียงแค้นอยู่ โอ้ยกูที่โอซื้อ โอละนอ มวนมวน เอ้ย มีจะขวดหน่อยบ่นะกา ละแม่นว่าเด้อใช้ละแต่พ่อข่าวแล้ว ข่าวแล้วที่เดินดงพงป่าชมพนาดอกไม้
ตบมือ
ดอกไม้ในดาวบางดงพร้อมว่าเร็วพร้อมว่าเร็วต้มหมูสัตว์สาพร้อมว่าแล้วชมหมูตัดสาสากุณาแมวนกบินขัน
เป็นระเบียบปากอีห่า
ตั้งตนเต็นและสักกะลินเป็นใสนั่นเตินเต็น ตนเต็นก็สักกะลินเป็นใสฟัง
เอามึงมวนอย่างมึงมาน้ำกูบ่เลย
นั่นเด้อฟัง นั่นเด้อฟังนั่นเด้อมีผู้สวนดอกไม้ ดอกไม้ในสลาสองหอมนั่นนั่นเด้อนั่นนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นนั่นเด้อมีจากเศร้าบ่นอ บ่นอโตข่อยจังสิลงสีหน้านวลมวนไว้เท่านั้นนะ ตบแต่มือขนาดเจ้าภาพเอามาใน20 บาทนั่น